สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับผม Winner x สอง นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวหนังตลกไทยนะครับป่าเทศไหมครับปั๊มปั๊มปั๊ม ฮาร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 ัมอะปั๊มปั๊มปั๊ม ฮาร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 ัมปั๊มปั๊มปั๊มสาธุลำดับต่อไปนะครับพี่เท่งกับพี่โหน่งเนี่ยเขาสอนขับรถกันนะกันเกิดการทะเลาะกันนะครับ นี่นะครับโหใส่เกียร์หมาวิ่งอยู่โอ้โหวิ่งแล้ววิ่ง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 โอ้โห รถพุ่งเข้าไปอย่างแรงเลยครับคุณผู้ชมโอ้โหเอานี่ไอ้เท่งขับดีๆดิมึงแม่งเลยเป็นไงมึงดูดีๆดูทางดีๆสิวะเออมึงนี่แม่งยิงแม่งเลยเฮีย นี่นี่นักคอมของเราเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยเอาโอ้โหขี้ไม่ออกนะครับคุณผู้ชม <laughs> หาหาตัวช่วยแน่เลยเออเป็นไงนี่ยัดเข้าไปในตูดเลยนี่ <laughs> โอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไงโอ้ขี้ไหลมันโจ๊กเลย <laughs> นี่เอาเส้นเลือดกำลังจะแตก มันจะขึ้นสมองนี่ตนตบเพี้ยเพี้ยเพี้ยเป็นไงมั่งอะ เหยิน กูเจ็บตั้งแต่เพี้ยแรกแล้ว แล้วทำไมกูหนาวจังวะเนี่ยฮะมันกำลังจะตายเส้นเลือดกำลังจะแตก โอ้ย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> คุณผู้ชมนะครับนี่ต่อไปนะครับโจอี้นะครับกับอาจารย์เล่นอะไรกันนี่ครับเล่นพิเรนกันแล้วกันเอาตลกเลยกันอนันตปัจเชเยอนันตปัจเทเทนาโอ้โหเสร็จแล้วก็ป่วยเสร็จแล้วก็ป่วยอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยเสร็จแล้วก็ป่วยอะไรของมึงเนี่ยเสร็จแล้วก็ปล่อยเซ่